โอบประคองด้วยสองมือแม้โลกจะมลาย ขอเพียงใจ ไม่ห่างหายเคียงข้างกัน แม้วันหนึ่งใครหลงทางห่างไกล กัน แต่วันนั้นฉันกับเธอยังไม่ห่าง ผ่านคืนวันทุกช่วงเวลาไม่เคยจางสองมือยังสอดประสานไม่ไหวหวั่น แดดลมฝน จะโถมทับซ้ำทุกวันสองเรานั้น ยังมีกัน ดังสัญญา เนิ่นนานนานแต่รักยังคงงดงามแม้กาลเวลาไม่เคยหยุดยั้งร่องรอยไว้ไม่เคยพรากรอยยิ้มหวาน ในดวงตายังเห็นใจที่เข้าใจ สบตากันก็รู้ทุกความเป็นไป แม้เปลี่ยนวันแต่สายใยไม่เปลี่ยนผัน โอบชีวิตด้วยรักและความผูกพันมันคงนาน ตราฟ้าดิน มลาย โอบประคองด้วยสองมือแม้โลกจะมลาย ไม่หวั่นไหว แม้เส้นทางจะมืดมน ชาตินี้ฉันขอรักเธอเพียงผู้คนชาติหน้าขอ รวมใจ ดังเดิม แม้กายดับลมหายใจจะเงียบงัน ยังใฝ่ฝัน จะนอนเคียงไม่ห่างไกล ใต้พื้นดินแม้ไร้แสงแห่งดวงไฟยังมีใจ หวังอยู่เคียงข้างเธอ เนิ่นนานนักแต่รักยังคงงดงามแม้กาลเวลาไม่เคยหยุดยั้งร่องรอยไว้ไม่เคยพรากรอยยิ้มหวานในดวงตายังเห็นใจที่เข้าใจ สบตากันก็รู้ทุกความเป็นไป แม้เปลี่ยนวันแต่สายใยไม่เปลี่ยนพัน โอบชีวิตด้วยรักและความผูกพันมั่นคงนั้น ตราบฟ้าดินมาลาย โอบประคองด้วยสองมือแม้โลกจะมาลาย ไม่หวั่นไหว แม้เส้นทางจะมืดมน ชาตินี้ฉันขอรักเธอเพียงผู้คนชาติหน้าขอ รวมใจ ดังเดิม แม้กายดับลมหายใจจะเงียบงัน ยังใฝ่ฝัน จะนอนเคียงไม่ห่างไกล ใต้พื้นดินแม้ไร้แสงแห่งดวงไฟยังมีใจ หวังอยู่เคียงข้างเธอ
ดูดิเสียงดีนะเนาะ ฉันรู้แล้วเนาะ ใจเย็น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  จ้ะจ้ะ จ้ะ จ้ะที่มา เนาะ เออ อืม ให้นั่งหน่อย ไปลงกัน ลงกันลงกัน ลงกัน ลงกันลงกัน อืม อ่า เอ ไม่สั่งใช่ไหม อืม ขึ้นมาแล้วขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมา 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 ไม่ขี้ แม็กกี้ แม็กกี้นี่แม็กกี้ แม็กกี้ แม็กกี้นี่แม็กกี้ ทุกคน วันนี้เด็กๆสี่ตัวไม่เห็น จะไปไหน แสดงมาวินจ้ะ โอเคแล้วหลอดลิงแล้ว หลอดลิงแล้วก็เด็กสี่ตัวไปไหน ฮะ เดี๋ยวพวกเธอกินก่อนเดี๋ยวค่อยไปดู ไปมาวินเลย พี่แดงแล้วลูกเธอ ฮะลูกเธอไปไหน อันนี้ทำไมเงียบจังเลยเจ้าโอเคครับ
โอบประคองด้วยสองมือแม้โลกจะมาลาย ขอเพียงใจไม่ห่างหายเคียงข้างกัน แม้วันหนึ่งใครหลงทางห่างไกลกัน แต่วันนั้นฉันกับเธอยังไม่ห่าง ผ่านคืนวัน
ทุกคน เดี๋ยวไปถามป้าดูดิ
ทุกช่วงเวลาไม่เคย
แล้วเนี่ย หลอดลิงมาแล้ว
สองมือยังสอดประสานไม่ไหว
หลอดลิง หนูอยู่ไหน หลอดลิง
แดดลมฝน
อ๋อเธอไปไหนมาเนี่ย
จะทนทับสมทุก
มานอนใช่ไหมโอเคโอเคแป๊บนึง ลงไป หลอดลิงมาพอดีเลยใส่นางหลับ
สองเรานั้น อยู่กัน
โกดัง
สัญญา
สงสาร แล้วต้องจอดรถแล้วถอยกลับมาอีก
แต่รักยังคงงดงาม
กินเลย
แม้การเวลาไม่เคยหยุดยั้ง
เดี๋ยวมีขนมให้อีกหลอดลิง
ร่องรอยไว้
วิน ดึกแล้วเนี่ย
ไม่เคยกลบรอยยิ้ม
มัวลอยหลอดลิง ไปละ
หวา
เลยนะ
น
โอเคจ้ะ
ในดวงตายังเห็นใจที่เข้าใจ สบตากัน ก็รู้ทุกความเป็นไป แม้เปลี่ยนวันแต่สายใยไม่เปลี่ยนพัน ออบชีวิตด้วยรักและความผูกพัน มั่นคงนั้น ตราบฟ้าดินมาลาย โอบประคองด้วยสองมือแม้โลกจะละลาย ไม่หวั่นไหวแม้เส้นทางจะมืดมน ชาตินี้ฉัน ขอรัก เธอเพียงผู้คน ชาติหน้าขอ ร่วมใจ ดังเดิม แม้กายดับ ลมหายใจจะเงียบงัน ยังใฝ่ฝันจะนอนเคียงไม่ห่างไกล ใต้พื้นดินแม้ไร้แสงแห่งดวงไฟ ยังมีใจว่างอยู่เคียงข้างเธอ นานนานนานแต่รักยังคงงดงาม แม้การเวลาไม่เคยหยุดยั้ง ร่องรอยไว้ ไม่เคยพรากรอยยิ้มหวาน ในดวงตายังเห็นใจที่เข้าใจ สบตากัน ก็รู้ทุกความเป็นไป แม้เปลี่ยนวันแต่สายใยไม่เปลี่ยนผัน โอบชีวิตด้วยรักและความผูกพัน มั่นคงนั้นตราฟ้าดินลาย โอบประคองด้วยสองมือแม้โลกจะมลายไม่หวั่นไหวแม้เส้นทางจะมืดมน ชาตินี้ฉัน ขอรักเธอเพียงผู้คน